สวัสดีครับ พบกับทีมงาน Thaiware กันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสตัวหนึ่งก็คือ Emsisoft Anti-Malware ที่ผมเลือกโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้กระแสมัลแวร์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้จะมีจุดเด่นที่มีความสามารถในการตรวจจับมัลแวร์ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และยังสามารถป้องกันไวรัสได้ด้วย โดยตัว Engine ที่โปรแกรมนี้ใช้ในการป้องกันนะครับ จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ Engine ที่ทาง Emsisoft พัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งเขามีชื่อเสียงด้านการตรวจจับหาพวกมัลแวร์พวกนี้อยู่แล้ว Engine หนึ่งก็คือใช้ของ BitDefender นะครับ ซึ่งค่ายนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเขามีชื่อเสียงด้านการสแกนไวรัสเป็นอย่างดี เอาล่ะ เรามาดูภาพรวมของโปรแกรมกันก่อนดีกว่า โปรแกรม Emsisoft จะมีหน้าตาค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แบ่งเมนูออกเป็น6 แท็บ 6 แท็บใหญ่ๆ ก็จะมี Overview Protection Scan Quarantine Logs แล้วก็ Setting สำหรับหน้า Overview ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดข้อมูลของโปรแกรมในขณะนี้ ก็จะมี 4 ส่วนใหญ่ๆ ซึ่งไอ้4ส่วนนี้ก็เหมือนกับแท็บด้านบนนั่นเอง ก็จะอารมณ์เหมือนเป็นคีย์ลัดสำหรับเข้าสู่เมนูแบบรวดเร็วอารมณ์นั้น เรามาดูที่แท็บ Protection กัน ที่แท็บ Protection นะครับ เราจะมาตั้งค่าการป้องกันระบบของเครื่องเรา ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนย่อยๆนะ ก็จะมี Application Rule ซึ่งตัวนี้จะเป็นการกำหนดค่าให้ตัวโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถ เข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงไหนได้บ้าง ซึ่งมันจะมีรายการให้เราตั้งเยอะเหมือนกันว่า ให้โปรแกรมนี้มีสิทธิ์ได้ตรงนี้ตรงนี้นะ และป้องกันไม่ให้มันทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากครับ เพราะว่าพวกไวรัสมัลแวร์ก็จะมีการเข้ามาทำงานโจมตีได้ในจุดๆนี้สำหรับโปรแกรมที่เราไม่ต้องการให้ มันบุกรุกบางส่วนที่เราไม่อยากให้เขาเข้าไปใช้งานเนี่ย เราก็มาตั้งค่าได้เลย ต่อมาเรามาดูที่ Serve Protection กันบ้าง อันนี้จะเป็นด้านการท่องเว็บครับ ก็จะมาตั้งบล็อกป้องกันให้ในตัว host ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางแฮกเกอร์ได้ ซึ่งมันจะตั้งไว้อยู่แล้วอัตโนมัติ ก็ไม่มีอะไรมาก มาดูที่ File Guard บ้างนะครับ เราก็จะมาตั้งระดับความเข้มงวดของการป้องกันได้ และเลือกรูปแบบการแจ้งเตือนได้ด้วยว่าจับได้แล้วจะยังไงอะไร สามารถตั้งให้เตือนอีเมลได้ด้วยนะครับ หากตรวจเจออะไรอย่างนี้ ส่วน Behavior Blocker เนี่ยก็จะเป็นการป้องกันโดยวิเคราะห์จากพฤติกรรมการทำงานของตัวโปรแกรมครับ ซึ่งในนี้ผมไม่มีโปรแกรมที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยนี้ติ๊กขึ้นมาดูว่า ถ้ามันมีจะแสดงผลประมาณยังไงครับ มันจะเป็นรายการที่ถูกตรวจสอบอยู่ขึ้นมา มาดู รูปแบบของการสแกนกันบ้าง โปรแกรมนี้ก็จะเลือกสแกนได้ 3 รูปแบบครับ มี Quick Scan Malware Scan แล้วก็ Custom Scan Quick Scan ก็จะตรวจสอบเฉพาะโปรแกรมที่กำลังทำงานอยู่กับค้นหาร่องรอยการโจมตีของ Malware ส่วน Malware Scan เนี่ยก็ตามชื่อเลยเจาะจงสแกนหา Malware เท่านั้น ที่น่าสนใจคือ Custom Scan ครับ ก็คือเราจะมากำหนดค่าการสแกนได้โดยละเอียดว่าจะสแกนได้ไหน สแกนหาอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกมากมาย ก็เลือกตามความต้องการครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาให้มันสแกนอัตโนมัติได้ด้วย การตั้งเวลาก็ตั้งได้ค่อนข้างละเอียดครับ ทุกวันทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป สังเกตว่ามี game mode ด้วยนะครับ การตั้งค่าไม่ให้ตัวแอนตี้ไวรัสใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมากในขณะที่เรากำลังเล่นเกม เพราะมันจะทำให้เกมกระตุกอะไรอย่างเงี้ยครับ เครื่องช้าด้วย มาดูส่วนที่ quarantine กันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกกักกันเอาไว้ เวลาเจอไวรัสอะไรมันก็จะมาแสดงอยู่ตรงจุดนี้ เราก็สามารถลบหรือเราคิดว่าโปรแกรมนั้นมันไม่ใช่ไวรัสนะ โปรแกรมมันอาจจะมองว่าเป็นไวรัสแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้มันเราก็คลิกแล้วก็เลือก restore แต่ถ้าจะลบก็กด delete ไปเลย มาดูส่วนของ log กันบ้าง อันนี้ log ก็จะเป็นประวัติการทำงานของโปรแกรมครับว่าโปรแกรมมันทำอะไรอัปเดตอะไรไปบ้าง หรือมันลบนู่นนั่นนี่ ก็จะแยกรายละเอียดตามหัวข้อที่อยู่ใต้เมนู log ครับ อยากดูจุดไหนก็เข้ามาดูได้เลย นี่ก็จะเป็นประวัติที่ผ่านมาของตัวการทำงานของโปรแกรม Emsisoft นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ Setting กันบ้างดีกว่า การ Setting ก็จะเป็นการตั้งค่าการทำงานของโปรแกรม ก็มีให้ตั้งหลายอย่าง ก็จะมีเป็นแท็บ General General ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าการทำงานทั่วไป โปรแกรมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัด ก็ขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ก็เข้าใจง่ายครับ มีให้สำรองข้อมูลการตั้งค่า Backup Restore อะไรอย่างนี้ด้วย ที่เหลือก็เป็นการตั้งค่าทั่วๆไปของโปรแกรมครับ มีให้เลือกว่าจะอัปเดตบ่อยขนาดไหน อันนี้ผมแนะนำว่าอย่างน้อยต้องวันละ1ครั้งนะครับ เรามาทดสอบความสามารถในการป้องกันของมันสักหน่อยดีกว่า มาดูว่าโปรแกรมนี้จะป้องกันได้ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะทดลองด้วยการดาวน์โหลด malware ไฟล์มาลงเครื่องเลย มาดูว่าโปรแกรมนี้จะสามารถตรวจจับเจอไหม อันนี้ก็เป็นไฟล์ malware ที่มีแจกอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อการศึกษา เราจะมีทั้งเป็นไฟล์ text ไฟล์ zip อะไรอย่างนี้ ผมก็ลองกดดาวน์โหลดดู ปึ๊บ พอกดดาวน์โหลดขึ้นมาปุ๊บ ก็ทันทีครับ มีแจ้งเตือนทันทีว่าเป็นโปรแกรมอันตราย ไฟล์นี้ก็จะไม่เห็นในเครื่องเลยนะครับ จะไปอยู่ใน quarantine ทันที เท่าที่ผมทดลองก็ตรวจเจอหมดครับ รวดเร็ว ทีนี้เรามาดูการป้องกันด้าน ท่องเว็บบ้างดีกว่าว่าถ้าเกิดผมเข้าเว็บที่มีมัลแวร์เนี่ย แฝงอยู่จะเป็นยังไงเว็บที่มีการรวบรวมรายชื่อเว็บอันตรายนะครับ ที่มีมัลแวร์ซ่อนตัวอยู่ผมจะลองเข้าดู ปึ๊บ ชัดเลย บล็อกทันที ลองกด view detail ดู ก็ถ้าเกิดเว็บนี้เราจะใช้งานจะเข้าจริงๆก็เข้ามากด always allow ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองว่า จะโดนมัลแวร์หรือเปล่า โดนไวรัสหรือเปล่า โดยรวมแล้วโปรแกรมนี้ผมก็ ค่อนข้างพอใจกับการใช้งานนะครับ คือทำงานได้เร็วแล้วก็ไม่ใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมาก ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในบ้านเราสักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะด้านการตรวจจับมัลแวร์ ใครที่กำลังมองหาแอนตี้ไวรัสที่สามารถสแกนได้ทั้งไวรัสและมัลแวร์ดีๆเนี่ย ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวสำหรับโปรแกรมนี้เป็น shareware นะครับ ทดลองใช้งานได้ 30 วัน แต่ถ้าเกิดใช้แล้วถูกใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทาง shop.thaiware.com ได้เลย ก็รีวิวก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ